สวัสดีครับ คลิปก่อนที่นำเสนอไปเนี่ยเป็นเรื่องราวความผิดพลาดหรือว่าสิ่งที่น่าผิดหวังของ WWE ใช่ไหมครับ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะ ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยจะไปตำหนิเขาอย่างเดียวก็ดูจะใช่ที่อะเนาะ คอนเทนต์นี้เลยจะมาช่วยนำเสนอวิธีแก้ไขครับ ว่าปัญหาที่ WWE กำลังเผชิญอยู่ในตอนเนี้ย หรือบางทีตอนนี้มันยังไม่เป็นปัญหาหรอก แต่ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวนานวันเข้าได้กลายเป็นปัญหาแน่นอน ดังนั้นในปีหน้าฟ้าใหม่ อะไรคือสิ่งที่ WWE ควรทำบ้าง เพื่อป้องกันหรือว่าแก้ไขปัญหาที่กำลังเป็นอยู่ในตอนนี้นะครับ และนี่คือสิ่งที่ WWE ควรทำเป็นอย่างยิ่งในปี 2024 ครับ มอบเข็มขัดแชมป์ให้ LA Knight เส้นทางการเป็นนักมวยปล้ำของ LA Knight ใน WWE เนี่ยถือเป็นเรื่องมหัศจรรย์เอาเรื่องเลยนะครับ จากผู้จัดการดาราที่ดูยังไงก็ไปไม่รอด กลายเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดของสมาคมซะงั้น โดยสถานะณปัจจุบันเนี่ย LA Knight ถือเป็นหนึ่งในเดอะแบกของ SmackDown เลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะการขาดหายไปของโรมันเรน และมันก็คงเป็นเรื่องดีไม่น้อยถ้าเกิดว่าซุปตารายนี้เนี่ยจะได้แชมป์เส้นแรกมาคาดเอวสักทีนะครับ ถ้าว่ากันถึงโอกาสการเป็นแชมป์ของ LA Knight แชมป์โลกที่อยู่ในการครอบครองของท่านเนี่ยก็ดูจะเป็นอะไรที่ยากเกินไปหน่อย แถมเคยวืดมาแล้วด้วย ดังนั้นแชมป์เส้นรองเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุด การไฟกับเจ้าของแชมป์ US อย่างโลแกนพอลดูจะไม่ใช่งานที่หนักหนาเกินไปนะครับ หรือถ้าในอนาคตถ้าเกิดว่า LA Knight ได้ข้ามค่ายไปอยู่ศึก RAW การปะทะกับกุนเทอร์เพื่อแย่งแชมป์อินเตอร์ก็คือแมตช์ที่น่าดูไม่ใช่เล่นเลยนะครับ repackage บรรดาซุปตาที่ว่างงาน ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา WWE มีการปล่อยตัวนักมวยปล้ำที่คิดว่าไม่ได้ใช้งานออกจากสมาคมชุดใหญ่เลยนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพวกที่ยังอยู่ก็ควรถูกใช้งานแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงไหมครับ เพราะถ้าไม่ได้ใช้งานก็ต้องตกงานไปพร้อมกันแล้วสิ แต่มันดันไม่ได้เป็นแบบนั้น ยกตัวอย่างเช่นแก๊งฮิตโรที่สมาชิกในทีมอย่างท็อปดอลล่าถูกปล่อยตัวไป แต่ชีวิตของคนที่เหลืออย่างบีแฟบหรืออาชเต้โดนิสกลับไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย แถมจะแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำสิ่งที่ WWE ต้องแก้ไขโดยด่วนก็คือการ repackage นักมวยปล้ำเหล่านี้เนี่ยแหละครับ นักมวยปล้ำเหล่านี้ไม่ใช่พวกไร้ฝีมือนะครับ แค่ไม่ถูกสมาคมใช้งานเท่านั้นเอง ซึ่งแก๊งฮิตโรที่ว่ามาก็เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆเท่านั้น เพราะจริงๆนักมวยปล้ำแบบนี้ยังมีเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นคาตาน่าแชนแคเดนคาร์เตอร์บุชแคเรนคอสกาเลต คือไหนๆมันก็จะเข้าปีใหม่อยู่แล้วเนี่ย ก็น่าจะทำให้ชีวิตพวกเขาดีขึ้นกว่าเดิมไปด้วยเลยเนาะ ดันนักมวยปล้ำจาก NXT NXT 2.0 เวอร์ชันที่อยู่ภายใต้การบริหารงานของชอนมิชัยไมเคิลคือผลงานที่น่าชื่นชมมากๆเลยนะครับ พอหลังจากล้มลุกคลุกคลานมาจากยุคป่าวิน ตอนนี้ NXT คือแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะความสำเร็จจากการผลักดันนักมวยปล้ำนะครับ ตัวอย่างก็เช่นบรอนเบรเกอร์ คาเมโลเฮ ร็อกเซนเปเรส หรือว่าทิฟฟานี่สตราตัน โดยในรายหลังเนี่ยต้องยกเครดิตให้เบกกี้ลินไปเต็มๆ เมื่อชื่อของนักมวยปล้ำเริ่มติดหูและเป็นที่รู้จัก บวกกับมีความพร้อมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ย สเต็ปต่อไปก็คงเป็นการถูกผลักดันให้ขึ้นมาอยู่ในค่ายหลัก ไม่ว่าจะเป็น RAW หรือว่า SmackDown ก็ตามนะครับ นักมวยปล้ำอย่างบรอนเบรเกอร์หรือว่าคาเมโลเฮสองคนนี้ถูกคาดหมายว่าน่าจะถูกดึงตัวขึ้นมานานแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เกิดขึ้นซักที ดังนั้นก็ไม่แน่นะครับ เมื่อแมตช์ Royal Rumble กำลังจะมาถึงแบบนี้เนี่ย บางทีมันอาจจะถูกใช้เป็นสถานที่เปิดตัวนักมวยปล้ำจาก NXT ในค่ายหลักก็ได้นะครับ แยกแชมป์แท็กทีมได้แล้ว ลีกแท็กทีมในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาถือว่าเงียบเหงาซบเซามากๆเลยนะครับ ไม่ใช่เพราะไม่มีคู่แท็กทีมดีๆในลีกนะ ทีมเจ๋งๆนะมีอยู่เต็มไปหมด แต่สาเหตุหลักๆน่าจะมาจากการที่แชมป์แท็กทีมที่ควรประจำการอยู่ค่ายใดค่ายมัน ดันถูกรวมอยู่ที่ทีมทีมเดียวในค่ายเดียวซะงั้น ช่วงแรกก็พอเข้าใจได้นะ ว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนั้น แต่เมื่อแก๊ง Bloodline ที่สมาคมต้องการชูความยิ่งใหญ่เสียแชมป์เส้นนี้ไปแล้วเนี่ย ก็ไม่เห็นความจำเป็นใดๆที่ยังต้องรวมแชมป์แท็กทีมเอาไว้ที่ทีมทีมเดียวต่อไปนะครับ ถ้าไม่นับดิวโซที่เป็นเจ้าของแชมป์ Undisputed Tag Team ทีมแรกเนี่ย หลังจากนั้นทีมที่เป็นเจ้าของแชมป์เส้นนี้ล้วนแต่เป็นทีมที่มาจากการรวมกันของนักมวยปล้ำเดี่ยวทั้งนั้นเลยนะครับ สถานการณ์ลีกแท็กทีมในตอนนี้ศึก RAW ยังพอโอเคครับ เพราะนับตั้งแต่หลัง WrestleMania เป็นต้นมาแชมป์แท็กทีมก็ประจำการที่นี่เป็นหลัก แต่ลีกแท็กทีมของ SmackDown เนี่ยสิครับถึงกับเหงาเลย แม้จะมีคู่แท็กทีมดีๆเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ก็ได้แค่ปล้ำไปวันๆ เมื่อทางค่ายไม่มีแชมป์แท็กทีมเอาไว้ให้ตบตีแย่งชิงกัน เปิดตัว Jade Cargill เป็นเรื่องเป็นราวสักที Jade Cargill คืออดีตนักมวยปล้ำหญิงเบอร์ใหญ่ของ AEW ที่ย้ายมาอยู่ WWE เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานู่นเลยนะครับ โดยหลังจากนั้นก็มีซีนหลังฉากในศึก Fastlane ร่วมกับ Triple H นอกจากนี้ก็ยังไปปรากฏตัวทั้งใน Raw SmackDown แล้วก็ NXT แต่ทั้งหมดล้วนเป็นการโผล่ไปแบบเฉียวไปเฉียวมาทั้งนั้นเลยนะครับ การเปิดศึกหรือการมีบทบาทร่วมกับนักมวยปล้ำคนอื่นจริงจังยังไม่เกิดขึ้นเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า WWE รออะไรอยู่กันแน่ ทำไมถึงยังไม่ใช้งาน Jade Cargill จริงจังสักที ทั้งที่ตอนแรกก็มีการเก็งกันว่าอย่างช้าก็คงเป็นศึก Survivor Series ที่ผ่านมาละมั้ง แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถึงตอนนี้ก็ชักไม่แน่ใจแล้วนะครับ ว่าทั้ง Royal Rumble หรือช่วง Road to WrestleMania เนี่ย Jade Cargill จะมีคิวปรากฏตัวจริงจังหรือยัง หรือต้องรอจนถึง RAW ตอนหลัง WrestleMania ซึ่งก็จะดูช้าเกินไปนะครับ แชมป์ World Heavyweight ควรเปลี่ยนมือ ไม่ใช่ว่าเจ้าของแชมป์คนปัจจุบันอย่าง Seth Rollins ไม่ดีนะครับ แต่ตามปกติแล้วเนี่ย เข็มขัดแชมป์ก็ควรมีการเปลี่ยนมือตามจังหวะเวลาที่เหมาะสมใช่ไหมครับ ไม่ใช่ผูกขาดครองมันคนเดียว 3 ปี 4 ปี ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะทำให้ความน่าสนใจลดลงไปเยอะทีเดียว โดยเซธคือเจ้าของแชมป์ World Heavyweight ที่ครองแชมป์เส้นนี้มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนู่นเลยนะครับ ระหว่างทางก็เจอผู้ท้าชิงมากหน้าหลายตา แต่ก็ยังไม่พลาดท่าเสียทีให้ใครนะครับ ถ้าว่าถึงการเสียแชมป์จริงๆก่อนหน้านี้ชินสุเกะนากามูระก็คือนักมวยปล้ำที่ดีพอต่อการที่เซธจะเสียแชมป์ให้นะครับ แต่สุดท้ายน้ำเมาก็กินแห้วไป อีก choice ก็คือเดเมียน พรีสต์ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของกระเป๋า Money the Bank ที่จ้องจะใช้มันกับเซธเท่านั้น แบบที่ไม่เหลียวมองโรมันเลยแม้แต่น้อย ไหนจะเซียมพังที่ return กลับมาอีก ซึ่งการเสียแชมป์ก็จะทำให้เนื้อเรื่องเกิดความสดใหม่ และตัวของเซธก็อาจจะใช้โอกาสนั้นพักเบรกไปในตัวด้วย หลังจากทำหน้าที่เป็นเดอะแบกมาพักใหญ่แล้วนะครับ นำ The Rock มาร่วมแจมใน WrestleMania ครั้งที่ 40 ถ้าพูดถึงในแง่ความเป็นซุปตาเบอร์ใหญ่ และมีความเกี่ยวพันทางสายเลือดด้วยเนี่ย The Rock จึงเปรียบเหมือน Last Boss ของโรมันเรนเลยนะครับ หลังปราบนักมวยปล้ำมาแทบจะหมดสมาคม ยกตนข่มสมาชิกทุกคนในวงตระกูล การนำ The Rock กลับมาเจอท่านเนี่ยแหละครับ ต่อให้จะมีหรือไม่มีแชมป์เป็นเดิมพัน นี่คือสิ่งที่ยังไงก็ต้องเกิดขึ้นให้ได้ WWE เคยมีแผนจะนำ The Rock กลับมาเจอท่านตั้งแต่ WrestleMania ครั้งที่ 39 เมื่อปีก่อนแล้วนะครับ แต่มันก็ไม่เกิดขึ้น สาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากตารางการทำงานที่ค่อนข้างแน่นของ The Rock นั่นแหละครับ ดังนั้นเมื่อรู้ทั้งรู้ว่ามันมีเงื่อนไขแบบนี้เนี่ย แต่สมาคมก็มีความต้องการที่แน่วแน่ว่าจะให้แมตช์นี้เกิดขึ้นให้ได้ WWE ก็ควรรีบคุยซะ ให้ The Rock เคลียร์ตารางงานเพื่อกลับมาร่วมแจมใน WrestleMania ครั้งที่ 40 ให้สิ้นเรื่องสิ้นราวกันไป เพราะความไม่ชัดเจนของเรื่องนี้เนี่ย มันก็อาจจะส่งผลเสียได้อยู่เหมือนกันนะครับ ปิดฉาก Bloodline Saga ไม่ว่า The Rock จะมาหรือไม่มาร่วมแจมใน WrestleMania ครั้งที่ 40 แต่คิดว่าณจุดๆนี้เรื่องราวมหากาพย์ของแก๊ง Bloodline ควรเดินทางไปสู่ตอนจบได้แล้วนะครับ หลังมีการดำเนินเรื่องราวมาอย่างยาวนานเกือบ 3 ปี ซึ่งก็ถือว่านานผิดปกติแล้วนะ โดยตอนจบก็อาจจะเป็นการที่สมาชิกในแก๊งคนใดคนหนึ่งไปเจอกับโรมันเรน หรือไม่ก็เป็นการเจอกันระหว่าง The Rock กับท่านนั่นแหละครับ หรืออาจจะเป็นการเจอแบบสี่เศร้าให้สิ้นเรื่องสิ้นราวไปเลย การขมวดเรื่องราวให้จบในจังหวะที่ถูกที่ควร ก็จะเป็นการทำให้ storyline นั้นๆดูมีคุณค่านะครับ ดีกว่าดื้อดึงยืดเนื้อเรื่องออกไปเพื่อความพอใจของใครบางคน โดยจังหวะและเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับมหากาพย์ Bloodline ก็น่าจะเป็น WrestleMania ครั้งที่ 40 นะครับ ไม่เกี่ยวเลยว่าหลังจากนั้นโรมันยังคงเป็นแชมป์ต่อไปหรือเปล่า แต่เรื่องราววุ่นวายภายในวงตระกูลของท่านเนี่ยควรจะจบลงในช่วงกลางปีนี้ได้แล้วครับ และนี่คือสิ่งที่ WWE ควรทำเป็นอย่างยิ่งในปี 2024 ครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นคอนเทนต์สุดท้ายของปีแล้วเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดเลยนะครับ ปีหน้าแล้วก็ปีต่อๆไปก็ขอให้ติดตามกันแบบนี้เหมือนเดิมเด้อ และเนื่องในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ ก็ขอให้ทุกคนประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในปีหน้านะครับ เรื่องไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นในปีนี้ก็โยนมันทิ้งไว้ตรงนี้นั่นแหละ ไม่ต้องเอามันติดตัวไปด้วย คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังในทุกเรื่องนะครับ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้า ก็อีกไม่กี่วันแล้วเนาะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับ